นิทานชาดก เรื่อง กวางน้อยเจ็ดสี ในป่าแห่งหนึ่งใกล้กรุงพาราณสี มีกวางน้อยตัวหนึ่ง มีลักษณะที่แปลกพิเศษไม่เหมือนกวางทั่วๆไป คือมีรูปร่างที่งดงาม ร่างกายมีสีทั้งหมดเจ็ดสี เขาของกวางตัวนี้มีสีขาว งดงาม อ่อนช้อย และมีท่วงท่าสง่างามดุจพญากวาง กวางตัวนี้มีกาดำเป็นเพื่อนที่รู้ใจสนิทสนมกันเป็นอันดี มีความรักและคอยเป็นห่วงกันเสมอ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่เคยรังแกสัตว์ที่เล็กกว่า หรือช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ทั้งสองมักจะชวนกันออกไปเที่ยวเตร่และหาของกินด้วยกันทุกวันเป็นประจำ จนเป็นที่รู้จักของสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งพลัดหลงเข้ามาในป่า ชายผู้นี้พยายามหาทางออกเพื่อที่จะพาตนเองออกไปให้พ้นจากป่าแห่งนี้ แต่หาทางอย่างไรก็หาไม่พบสักที และเวลานั้นก็จวนจะค่ำเต็มทีแล้ว ด้วยความที่ตนเองไม่ชำนาญกับหนทางในป่า จึงทำให้ชายผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นพลัดตกลงไปในแม่น้ำ ด้วยความที่ชายคนนั้นว่ายน้ำไม่เป็น เกรงว่าตนเองจะได้รับอันตราย หรืออาจจะเสียชีวิตได้ จึงร้องตะโกนออกไปลั่นป่า เพื่อเรียกให้คนช่วย ทันใดนั้นเจ้ากวางน้อยซึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า ได้ยินเสียงคนร้องเรียกให้ช่วย จึงรีบวิ่งไปตามเสียงนั้น และได้เห็นชายคนหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายช่วยเหลือตนเอง เพื่อมิให้ตนเองจมน้ำ กวางน้อยก็ไม่รอช้า รีบกระโจนลงไปในน้ำทันที หวังจะช่วยคาบชายคนนั้นให้ขึ้นมาจากแม่น้ำให้จงได้ กว่ากวางน้อยจะทำสำเร็จ ลากเอาชายคนนั้นขึ้นมาจากแม่น้ำ ก็เล่นเอาเจ้ากวางเหนื่อยไปเลยทีเดียว เมื่อชายคนนั้นได้ขึ้นมาจากแม่น้ำรอดพ้นอันตราย ก็รู้สึกเป็นหนี้ชีวิตของกวางน้อยตัวนี้ จึงกล่าวคำขอบคุณว่า ข้ารู้สึกเป็นหนี้ชีวิตต่อท่านมาก ถ้าหากข้าไม่ได้ท่านช่วยชีวิตเอาไว้ ข้าก็ไม่รู้จะเป็นเช่นไร ข้าไม่รู้จะตอบแทนท่านอย่างไรดี หากท่านมีสิ่งใดให้ข้าช่วยเหลือจงบอกข้าเถิด ข้าพร้อมยินดีที่จะทำตามท่านบอกเพื่อเป็นการตอบแทน เจ้ากวางน้อยเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตอบว่า เพียงเราช่วยชีวิตท่านให้รอดพ้นมาได้นั้น เราก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งแล้วล่ะท่าน เราไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆจากท่าน มีเพียงสิ่งเดียวที่เราจะขอร้องท่านจะได้ไหม ชายผู้นั้นเมื่อได้ฟังที่กวางน้อยพูดก็รีบพยักหน้าแล้วตอบออกไปว่า ท่านโปรดบอกข้ามาเถอะว่าสิ่งใดที่ท่านจะขอร้องข้า ข้าพร้อมที่จะปฏิบัติตามท่านทุกอย่าง กวางน้อยผู้มีบุญคุณต่อข้า กวางน้อยจึงพูดว่า เมื่อเราได้พาท่านออกไปพ้นจากป่าแห่งนี้ และเมื่อท่านได้เข้าไปถึงในเมืองแล้ว ท่านจงอย่าเล่าเรื่องที่ท่านได้พบกับเราให้ใครได้ทราบเป็นอันขาด ชายผู้นั้นรับคำ แต่ก็ยังเกิดความสงสัยอยู่ จึงถามว่า ข้าจะทำตามที่ท่านขอ จะไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ แต่ข้าอยากทราบว่าเพราะเหตุใดท่านจึงไม่ให้ใครทราบว่าท่านอยู่ในป่านี้ กวางน้อยจึงบอกให้ชายผู้นั้นพินิจดูร่างกายของตนเองและกล่าวว่า ท่านจงมองดูเราให้ดี ตัวเรานี้มีลักษณะพิเศษกว่ากวางตัวอื่น หากท่านบอกเรื่องนี้กับใครๆได้รู้ เราคิดว่าคนพวกนั้นต้องยกพวกมาตามล่าเราเห็นเป็นแน่ เพราะรูปลักษณ์ของเรานั้นเป็นที่ต้องการของเขาทั้งหลาย ถ้าเป็นเช่นนั้นท่านจงวางใจได้ ข้าจะไม่นำความบอกใครๆ ข้าให้สัญญา หลังจากนั้นเจ้ากวางน้อยก็ไปส่งชายผู้นั้นให้ออกจากป่าไป เมื่อเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปตามกาลเวลา ชายผู้นั้นก็ยังเก็บความลับเอาไว้ ไม่ปริปากบอกใครให้รู้เรื่อง แต่ต่อมาไม่นานในค่ำคืนคืนหนึ่ง มีกษัตริย์องค์หนึ่ง แห่งกรุงพาราณสีทรงพระสุบิน ในพระสุบินนั้น พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นกวางน้อยตัวหนึ่ง ร่างกายมีสีเจ็ดสี มีเขางดงาม และมีท่วงท่าที่น่ามอง จนทำให้พระองค์ปรารถนาที่จะเป็นเจ้าของกวางตัวนั้น ครั้นเมื่อพระองค์ตื่นบรรทมมาตอนเช้า พระองค์ก็มีรับสั่งให้ทหารเป่าประกาศตามหากวางตัวนั้น และมีรางวัลอย่างงามสำหรับผู้ที่นำกวางตัวนั้นมามอบให้พระองค์ได้ หรือหากผู้ใดรู้ว่ากวางตัวนั้นอยู่ที่ไหน ก็ให้รีบนำความมากราบทูล ก็จะมีรางวัลมาให้เช่นกัน กล่าวถึงชายผู้นั้น เมื่อได้ยินประกาศตามหากวางน้อยเจ็ดสี ก็เกิดความละโมบในเงินรางวัลที่ตนเองจะได้รับ จนลืมสัญญาที่ให้ไว้กับกวางน้อยที่มีบุญคุณกับตนเอง เมื่อคิดได้ดังนั้น ก็รีบเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อกราบทูลเรื่องกวางเจ็ดสี ขอเดชะ พระเจ้าข้า เกล้ากระหม่อมมีเรื่องจะกราบทูลให้ทรงทราบ คือเกล้ากระหม่อมเคยพบกวางเจ็ดสีตัวนี้แล้วพระพุทธเจ้าข้า เกล้ากระหม่อมขอเป็นผู้นำทางไปยังป่าแห่งนั้น ซึ่งมีกวางตัวนั้นอาศัยอยู่ เมื่อชายผู้นั้นได้พาพระราชามายังที่อยู่ของกวาง พระองค์ก็ทรงทอดพระเนตรเห็นกวางเจ็ดสีที่มีลักษณะตรงกับที่พระองค์ทรงพระสุบินทุกอย่าง ทว่าเวลานั้นเจ้ากวางน้อยกำลังเพลิดเพลินกับการกินใบไม้อย่างเอร็ดอร่อย เมื่อเห็นพวกทหารและพระราชายืนล้อมวงอยู่ จะหนีก็หนีไม่พ้น จึงได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้น ครั้นเมื่อ พระราชาเดินเข้ามาใกล้กวางน้อยก็ตรัสว่า กวางตัวนี้ช่างมีความงดงามเสียจริง สมควรที่เราจะนำไปเลี้ยงไว้ในเมือง เพื่อเป็นสีสง่ากับบ้านเมืองเป็นยิ่งนัก จากนั้นก็มีรับสั่งให้ทหารจับกวางตัวนั้น ฝ่ายกวางเจ็ดสีเมื่อถูกทหารจับตัวและนำตัว ไปมอบหมอบให้พระราชา ก็ทูลถามพระราชาว่า ขอเดชะพระพุทธเจ้าข้า เกล้ากระหม่อมมีบางเรื่องอยากจะทูลถาม อันตัวเกล้ากระหม่อมนี้ พระองค์จะนำไปทำเช่นไรก็ตามแต่จะเห็นสมควรเถิด แต่เกล้ากระหม่อมอยากทราบว่าพระองค์ทรงทราบได้อย่างไรกันว่าเกล้ากระหม่อมอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ มีใครกราบทูลพระองค์ให้ทรงทราบหรือพะยะค่ะ เมื่อพระราชาได้ฟังเช่นนั้น ก็ทรงหันพระพักตร์ไปทางชายผู้นั้น และบอกกับกวางน้อยเจ็ดสีว่า ชายผู้นั้นไง ที่เป็นคนพาเรามาพบกับเจ้า เมื่อกวางน้อยเห็นโฉมหน้าบุคคลที่นำพระราชามายังที่แห่งนี้ก็รู้สึกผิดหวังในตัวของชายผู้นั้น จึงกล่าวออกไปว่า ทำไมท่านถึงทำกับเราเช่นนี้ได้ เราไม่คิดเลยว่าท่านจะเป็นคนที่ไม่รักษาคำมั่นสัญญา ที่ได้ไว้กับเราเช่นนี้ ทั้งที่เราเป็นคนช่วยชีวิตท่านเอาไว้ แต่ไฉนท่านถึงตอบแทนพระคุณของเราด้วยการนำคนมาจับตัวเราได้ ชายผู้นั้นเมื่อได้ยินกวางน้อยกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงตัดพ้อ ก็เกิดความละอายและสำนึกผิดถึงความโลภของตนเอง พระราชาเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่กวางเจ็ดสีพูดกับชายผู้นั้น จึงตรัสถามกวางเจ็ดสีว่า เจ้าเคยเป็นผู้ช่วยชีวิตชายผู้นั้นเมื่อคราวที่เขามีเคราะห์จริงหรือ กวางน้อยตอบว่า เป็นความจริงพระพุทธเจ้าข้า และเกล้ากระหม่อมก็เคยขอให้เขาสัญญากับเกล้ากระหม่อมด้วยว่าจะไม่บอกเรื่องที่พบเกล้ากระหม่อมให้ใครรู้เป็นอันขาด และเขาก็ตอบตกลงเป็นอย่างดีพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นพระราชาได้ทรงทราบความจริงก็ทรงพิโรธชายผู้นั้นเป็นยิ่งนัก จึงตรัสออกไปว่า เจ้าเป็นมนุษย์ที่สารเลวมาก แม้กระทั่งผู้ที่มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเจ้าไว้ เจ้ายังคิดอกตัญญูทำลายเขาได้เพียงเพื่อหวังสิ่งตอบแทน เป็นข้าวของเงินทอง โดยไม่คำนึงถึงความผิดถูกชั่วดี หัวใจเจ้าทำด้วยสิ่งใดกัน เห็นทีข้าต้องเอาออกมาดูเสียแล้วกระมัง เจ้าจะได้รู้จักชีวิตเหมือนกับผู้อื่นเขาบ้าง ชายผู้นั้นเมื่อได้ยินพระราชารับสั่งเช่นนั้น ก็เกิดความกลัว กราบทูลขออภัยกับพระราชาและกวางเจ็ดสี เกล้ากระหม่อมผิดไปแล้ว พระพุทธเจ้าข้า ได้โปรดยกโทษให้เกล้ากระหม่อมด้วยเถิด ต่อไปเกล้ากระหม่อมจะไม่ทำเช่นนี้อีกต่อไปแล้ว จะไม่ยอมให้ความละโมบเข้าครอบงำได้อีก ขอพระองค์ทรงโปรดประทานไว้ชีวิตเกล้ากระหม่อมด้วยพระพุทธเจ้าข้า เอาเถิดนะ ข้าจะยกโทษไว้ชีวิตเจ้าสักครั้ง แต่เจ้าจะต้องได้รับโทษทัณฑ์ไว้เป็นบทเรียนบ้าง ครั้งต่อไปจะทำสิ่งใดจะได้คิดให้รอบคอบมากกว่านี้ เจ้าจะได้ไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับผู้อื่น แล้วพระองค์ก็ทรงรับสั่งกับกวางน้อยว่า เจ้าช่างเป็นสัตว์ที่ประเสริฐแท้จริง แม้แต่ชีวิตตัวเองก็ไม่คำนึงถึง เพียงเพื่อจะช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นให้ปลอดภัย หากเจ้าประสงค์ที่จะอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ต่อไป เราจะอนุญาต และจะออกกฎห้ามมิให้ผู้ใดได้เข้ามาทำลายชีวิตพวกเจ้า ทั้งสัตว์เล็กน้อยใหญ่ ในป่าทั้งหมดนี้ได้อีกเป็นอันขาด หากเจ้าอยากจะไปอยู่ในพระราชวังกับเรา เราก็ยินดีพร้อมที่จะรับเจ้าเข้าไปอยู่ด้วย และจะให้การเลี้ยงดูเจ้าเป็นอย่างดีเลยทีเดียว เจ้าจงคิดดูให้ดีก็แล้วกัน กวางเจ็ดสีเมื่อได้ยินพระราชตรัสเช่นนั้น ก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติในความเมตตากรุณาของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง